ลาโยโรนา ตำนานหญิงร่ำไห้แห่งสายน้ำ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อับดุลเล่าเรื่องมีเรื่องราวที่อยากจะบอกเล่า ในคืนนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปสู่หนึ่งในตำนานสยองขวัญที่โด่งดังที่สุดจากทวีปอเมริกา ทั้งในเม็กซิโก อเมริกาใต้ ไปจนถึงทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา เรื่องราวของลาโยโรนาหรือหญิงร่ำไห้ ที่ไม่ว่าใครได้ยิน ก็ต้องรู้สึกถึงความเศร้าสลด ปนความหวาดกลัวจับใจ ย้อนกลับไปในอดีตกาล นานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำที่สายน้ำไหลเอื่อย และพืชพันธุ์เขียวขจี มีหญิงสาวผู้หนึ่ง นามว่ามาเรีย เธอมีใบหน้างดงามราวกับเทพธิดา ดวงตากลมโต จมูกสวยโด่ง และรอยยิ้มที่สามารถสะกดทุกสายตา ชายหนุ่มทั่วทั้งหมู่บ้านต่างพากันหลงไหลในรูปโฉมของเธอ มาเรียเองก็รู้ดีถึงความงามของตน เธอจึงเลือกที่จะตอบรักกับชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่ง ซึ่งมีฐานะร่ำรวยและมีตำแหน่งสูงกว่าเธอมาก ทั้งสองคนต่างถูกตาต้องใจ และในที่สุดก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกันอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางความอิจฉาริษยาของหญิงสาวคนอื่นๆ ในหมู่บ้าน ชีวิตคู่ของมาเรียเริ่มต้นด้วยความสุข เธอให้กำเนิดบุตรชายสองคน ซึ่งทั้งคู่ล้วนแต่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู มาเรียรักและหวงแหนลูกๆทั้งสอง ราวกับแก้วตาดวงใจ เธอใช้เวลาทั้งหมดดูแลปรนนิบัติพวกเขา แต่แล้วความสุขที่เคยมีก็เริ่มจางหายไป เพราะเมื่อเวลาผ่านไป ความรักระหว่างมาเรียกับสามีก็เริ่มจืดจางลง สามีของเธอ ผู้ที่เคยหลงไหลในความงามของมาเรีย เริ่มหมางเมินและออกห่าง เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับหญิงสาวคนอื่นในเมือง ไม่เคยกลับมาบ้านเพื่อหามาเรียเลย ยกเว้นเมื่อเขาต้องการมาเล่นกับลูกชายของเขาเท่านั้น มาเรียจึงรู้สึกโดดเดี่ยวและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ความน้อยใจและความอิจฉาริษยาเริ่มกัดกินจิตใจของเธอ เธอคิดวนเวียนอยู่แต่เรื่องว่า ทำไมสามีถึงเปลี่ยนไป ทำไมเขาถึงทอดทิ้งเธอไปหาหญิงอื่น และแล้วความคิดอันบิดเบี้ยวก็เริ่มก่อตัวขึ้น เธอเชื่อว่า ลูกๆ คือต้นเหตุที่ทำให้สามีของเธอไม่สนใจเธออีกต่อไป เพราะเขาจะสนใจก็แต่ลูกชายของเขาเท่านั้น และแล้วโศกนาฏกรรมอันน่าสยดสยองก็อุบัติขึ้น ในวันหนึ่ง ขณะที่มาเรียพาลูกชายทั้งสองไปเดินเล่นและชมวิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำอันเงียบสงบ จู่ๆม้าของสามีเธอก็ควบผ่านมา เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่มาพร้อมกับหญิงสาวอีกคนหนึ่ง สามีของเธอหยุดม้า ทักทายลูกชายทั้งสองด้วยรอยยิ้มและโอบกอดพวกเขาอย่างอบอุ่น แต่เขากลับไม่ชายตามองมาเรียเลยแม้แต่น้อย ความเจ็บปวดและความโกรธเกลียดที่สะสมมานาน นับเดือน นับปี ได้ปะทุขึ้นในชั่วพริบตาเดียว มาเรียตาพร่ามัวด้วยแรงโทสะ เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่ควรให้อภัย ด้วยความบ้าคลั่งที่ครอบงำ มาเรียคว้าตัวลูกชายทั้งสองที่กำลังเล่นสนุกอยู่ริมตลิ่ง แล้วใช้แรงทั้งหมดผลักพวกเขาลงไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวกราดของแม่น้ำ เด็กน้อยทั้งสองพยายามตะเกียกตะกายส่งเสียงร้องเรียกแม่ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แต่ร่างเล็กๆก็ถูกกระแสน้ำพัดพาให้จมหายไปอย่างรวดเร็ว มาเรียยืนนิ่งมองดูโศกนาฏกรรมที่เธอเป็นคนก่อขึ้นด้วยสองมือของตัวเอง จนเมื่อร่างของลูกทั้งสองลับหายไปจากสายตา ความบ้าคลั่งที่เข้าครอบงำก็พลันสลายไป เหลือทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและความจริงอันเจ็บปวด เมื่อสติกลับคืนมา มาเรียก็กรีดร้องด้วยความเสียใจ เธอวิ่งไปตามริมฝั่งแม่น้ำ ร้องเรียกชื่อลูกๆ ด้วยเสียงอันโหยหวนและเจ็บปวด อย่างที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน น้ำตาหลั่งริน ราวดั่งสายเลือด เธอพยายามกระโดดลงไปในน้ำเพื่อตามหาพวกเขา แต่ก็สายเกินไป ลูกๆของเธอได้จากไปตลอดกาลแล้ว ความสำนึกผิด ความเศร้าโศก และความบ้าคลั่งเข้าเกาะกลุ่มมาเรียอย่างรุนแรง เธอจมดิ่งสู่ห้วงแห่งความทุกข์ทรมาน ไม่ยอมกิน ไม่ยอมนอน ไม่ยอมหยุดร้องไห้ และในที่สุด มาเรียก็เสียชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยวริมแม่น้ำแห่งนั้นเอง ด้วยหัวใจที่แตกสลาย และจิตใจที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จากการสูญเสียที่เธอเป็นผู้ก่อขึ้น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของมาเรียก็ได้กลายเป็นตำนานสยองขวัญที่เล่าขานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผู้คนในหมู่บ้านและบริเวณใกล้เคียง ต่างพากันร่ำลือถึงเสียงร้องไห้โหยหวนของหญิงสาวที่ดังขึ้นในยามค่ำคืน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ความเจ็บปวด และความโหยหา เสียงที่ก้องกังวานในความมืดมิดว่า ลูกของฉัน ลูกของฉัน ลาโยโรนาได้กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ออกตามหาลูกๆของเธอไปตามแม่น้ำ ลำคลอง หรือแม้แต่บ่อน้ำต่างๆทั่วไปหมด
เล่ากันว่าเธอจะปรากฏกายในชุดคลุมสีขาวเปียกปอนที่คล้ายชุดเจ้าสาว หรือบางตำนานก็ว่าเป็นชุดที่เธอใส่ในวันที่สิ้นใจ ใบหน้าของเธอซีดขาวราวกับศพ ดวงตาแดงก่ำด้วยน้ำตาที่ไม่เคยแห้งเหือด ผมเผ้ายาวสยายลงมาเคลียไหล่ ดูน่ากลัวและน่าสงสารในเวลาเดียวกัน
ตำนานเล่าว่า หากใครได้ยินเสียงร้องไห้ของลาโยโรนาในยามวิกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณอยู่ใกล้แหล่งน้ำ นั่นคือสัญญาณว่าเธอกำลังอยู่ใกล้ๆ และกำลังออกตามหาลูกๆของเธออยู่ เด็กๆถูกเตือนไม่ให้ออกไปเล่นนอกบ้านในเวลากลางคืน ไม่ให้เดินเล่นใกล้แม่น้ำลำคลองเพียงลำพัง เพราะหากโชคร้ายบังเอิญไปพบเห็นวิญญาณของเธอ ลาโยโลนาอาจปรากฏตัวขึ้นเพื่อคว้าตัวเด็กๆที่พลัดหลงหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่เดินอยู่ริมน้ำด้วยความหวังอันบ้าคลั่งว่าพวกเขาคือลูกๆที่เธอสูญเสียไป
เรื่องราวของลาโยโรนาจึงไม่ได้เป็นเพียงตำนานสยองขวัญที่สร้างความหวาดกลัวเท่านั้น แต่ยังเป็นคำเตือนอันน่าสะพรึงกลัว ถึงความเจ็บปวดและการทำลายล้างที่เกิดจากการกระทำที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ ความอิจฉาริษยา และความโกรธเกลียดที่เข้าครอบงำจิตใจ เธอคือสัญลักษณ์ของความสำนึกผิดที่ไม่มีวันจบสิ้น เป็นวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานที่ถูกกักขังอยู่ในบ่วงกรรมของตัวเองตลอดไป และนี่คือเรื่องราวของลาโยโรนาหญิงร่ำไห้แห่งสายน้ำที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ หากเพื่อนๆ เคยมีประสบการณ์หลอนๆ หรือเรื่องเล่าสุดสยอง ลองมาแบ่งปันกันได้ครับ เมื่อความตายได้บอกเล่า ความมืดมิดจะตามติดคุณไปทุกที่